สวัสดีครับ เกษตรหมูพอเพียง สวัสดีพี่น้อง เกษตรหมูพอเพียงพามาติดตามดอกลิ้นจี่พี่น้อง ตอนนี้ปีนี้ ดอกลิ้นจี่ นพ.1 ออกดอกเต็มต้นครับ สม่ำเสมอพี่น้อง คิดว่าเป็นปีทองของพี่น้องชาวสวนลิ้นจี่ นพ.1 พี่น้องเนาะ ก็ยินดีกับพี่น้องที่ปลูกลิ้นจี่ นพ.1 ปีนี้เป็นปีที่ลิ้นจี่ออกดอกสม่ำเสมอ ออกดอกงามพี่น้อง ดอกสวยดอกงาม ก็นี่ก็อัปเดตวันที่ 29 พี่น้อง 29 มกรานะ ตอนนี้ลิ้นจี่ดอกเต็มที่แล้วพี่น้อง ดอกถือว่าสุดแล้วพี่น้อง รอแต่บาน เริ่มบานแล้วพี่น้อง นี่ครับ เริ่มบานแล้วก็ถือว่าสวยงามพี่น้อง จากนี้ไปก็บ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้อง มีแต่ดูแลให้น้ำสม่ำเสมอ ให้พื้นดินมีความชุ่มชื้นนะพี่น้อง เอฟซีบางท่านทักมาว่า ถามมาว่า เกษตรหมู อันของหนูดอกคือร่วง ดอกขาดร่วง ดอกขาดร่วงหมายความว่า ขาดน้ำพี่น้อง พอช่วงนี้ฝนบ่ตกเนาะ เราต้องให้น้ำเขาสม่ำเสมอพี่น้อง มันขาดน้ำบ่ได้ดอกสิร่วง ถ้าเราให้น้ำมีความพอพี่น้อง ก้านช่อเขาสิยาวพี่น้อง นี่ครับ น้ำมีความพอ ช่อดอกสิยาวพี่น้อง เป็นฟุตพี่น้อง เป็นฟุตเลยพี่น้อง มาเบิ่งอีกต้นหนึ่งพี่น้อง นี่ต้นนี้คือกันพี่น้อง ถ้าเราให้น้ำเพียงพอ ก้านดอกเขาสิขยายยาวครับ ยาวขึ้นประมาณกับ 2 คืบ 3 คืบพี่น้อง ก็เป็นฟุตเลย ถือว่าเกือบ 50 เซนพี่น้อง นี่ครับ เขาสิ จากนี้ไปก็เริ่มบานพี่น้อง ได้เวลาเริ่มบานแล้ว เพราะว่าหนาวก็สิบางลงหน่อยหนึ่ง ก็สิเป็นช่วงที่เหมาะสมในการบานของลิ้นจี่ นพ.1 นี่ครับ เริ่มทยอยบาน ดอกลิ้นจี่อยู่ในช่อหนึ่งอะ มีอยู่สามประเภทพี่น้อง อันรอบแรกก็เป็นดอกตัวผู้สิบานก่อน ตามมันด้วยดอกสมบูรณ์เพศพี่น้อง ดอกสมบูรณ์เพศก็สิมีอยู่ ดอกตัวผู้กับดอกตัวเมียอยู่นำกันพี่น้อง เขาเรียกว่ารังไข่อยู่นำกัน ดอกตัวนี้ ดอกตัวผู้ดอกตัวเมียนี่ก็เรียกว่าดอกสมบูรณ์เพศ เป็นดอกที่เราต้องการพี่น้อง อยากให้ออกดอกดกดอกดีก็ให้น้ำสม่ำเสมอ บ่ต้องคือเปียกแฉะเลยพี่น้อง ถ้าเราให้เปียกแฉะเกินไป เขาจะเป็นดอกตัวผู้ เขาเรียกว่า เขาจะ นี่ครับ ดอกตัวผู้ เขาจะเป็นดอกตัวผู้หลายโพด มันก็จะบ่สัมพันธ์กันกับดอกตัวเมียพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้ก็ดอกเริ่มบานพี่น้อง ก็ถือว่าปีนี้เป็นปีที่มีความพร้อม ลิ้นจี่ นพ.1 ก็สวยงาม นี่ครับ การให้น้ำบ่เพียงพอ เขาจะเป็นประมาณนี้พี่น้อง นี่ ก้านช่อดอกเขาจะสั้นพี่น้อง ไปเป็นกระจุกตัวคือฝอยพี่น้อง เฮาให้น้ำเพียงพอ เขาจะยืดขึ้นหน่อยหนึ่งพี่น้อง ก็ประมาณนั้นพี่น้องเนาะ ตอนนี้ไปก็ให้น้ำสม่ำเสมอ เตรียมปุ๋ยเด้อพี่น้อง ปุ๋ยเหมาะสมที่สุดก็คือปุ๋ยขี้ไก่พี่น้อง ปุ๋ยขี้ไก่แกลบหาบ่ได้ก็ 13 13 21 เตรียมรอเลยพี่น้อง เพราะว่าเขาเริ่มจับหน่วยเท่าเม็ดถั่วเขียว เขาก็จะเริ่มให้ปุ๋ยแล้วพี่น้อง ช่วงนี้ก็งดการให้ปุ๋ยหน่อยหนึ่ง ฮอร์โมนก็งดพี่น้อง ยาฆ่าแมลงก็งดพี่น้อง ดูแลปกติ ให้น้ำปกติพี่น้อง พื้นดินมีความชุ่มชื้นก็พอพี่น้องเนาะ เอามันๆ ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮงครับ ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้พี่น้อง ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ